สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรายการเกษตรเพียงพอนะครับที่ช่อง MeOod Channel วันนี้นะครับเราจะมาทำปุ๋ยหมักกันนะครับก็เป็นปุ๋ยที่เราใช้ใส่ในสวนทุเรียนและก็สวนผักสวนครัวของเราโอเคตอนนี้เตรียมอุปกรณ์ไว้พร้อมแล้วนะครับทั้งวัตถุดิบทั้งน้ำหมักเราจะมาทำกันนะครับเดี๋ยวรายละเอียดของวัตถุดิบและก็ส่วนผสมต่างๆเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ อันดับแรกนะครับก็นำส่วนผสมนะครับอันนี้เป็นขี้ไก่แกบซึ่งก็ได้ตวงตามอัตราส่วนนะครับที่ขึ้นเอาไว้ก่อนหน้านี้นะโอเคเราใส่ไปเลย ส่วนผสมต่อไปก็คือจะเป็นขี้งัวนะครับ แล้วก็ เปลือกไข่ไก่ไข่เป็ดนะครับเปลือกไข่ โอเคผมใส่แค่นี้โอเคครับ
อีกไม่กี่นาทีต่อมา
โอเคก็อุปกรณ์พร้อมแล้วเปิดเครื่องแล้วก็นำส่วนผสมจุลินทรีย์ทุกอย่างใส่ลงไปนะครับ รอให้เขาคลุกเคล้าเข้ากันก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่รำ ก็ตอนนี้เข้ากันแล้วนะครับคือ มองดูแล้วส่วนประกอบทุกอย่างก็ เปียกทั่วแล้วเดี๋ยวเราใส่รำกันเลย คอยดูนะครับถ้ารำมันเป็นก้อนแบบนี้เราอาจจะต้อง บี้มันหน่อยนะครับเพื่อให้มันแตก
อีกไม่กี่นาทีต่อมา
ครับก็ตอนนี้ส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ รำของเราก็คลุกเข้ากับตัวส่วนผสมอื่นเรียบร้อยนะครับวิธีการเช็คก็คือให้เรานำปุ๋ยนะครับของเรามากำแล้วก็บีบ ให้แน่นนะครับแล้ว ให้เขา อยู่ทรงอยู่ตัวไม่แตกนะครับ หรือแล้วก็ไม่มีน้ำออกนะแค่พอหมาดๆประมาณนี้ใช้ได้แล้วโอเคเดี๋ยวเรานำปุ๋ยใส่กระสอบกันครับผม กระสอบเป็นกระสอบที่ไม่เคลือบนะครับเพื่อให้เขาหายใจได้ ปริมาณในการใส่ก็ประมาณครึ่งกระสอบนะครับครึ่งกระสอบ เอาประมาณนี้พอนะครับ ไม่ต้องใส่เต็มเพราะเดี๋ยวเราจะนำไปหมักอีกทีนึง เมื่อเราใส่กระสอบท่อนกระสอบแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่หมักกัน ก็จะประมาณนี้นะ4ท่อนกระสอบกับอีกนิดนึงนะครับต่อรอบจะนำมาเรียงรายไว้แบบนี้นะครับก็คือวางเป็นเหมือนเป็นพาเลทนะครับไว้หมักก็คือเราจะหมักทิ้งไว้7วันหรือถ้าไม่รีบก็จนกว่าเขาจะหมดความร้อนนะครับโอเคก็วิธีการทำประมาณนี้เดี๋ยวหมักเสร็จแล้วอะไรยังไงก็เราก็ติดตามดูกันต่ออีกทีหนึ่งเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวผมไปทำต่อทั้งหมดอีก14รอบแบบนี้โอเคครับผม ผ่านไปแล้วนะครับก็คือหายร้อนเรียบร้อยก็จะได้ปุ๋ยซึ่งก็จะเป็นก้อนนะครับแข็งแน่นเดี๋ยวเรานำไปเข้าเครื่องนะครับเพื่อที่จะสะดวกในการใส่นำไปปั่นใหม่ให้มันเป็นผงอีกครั้งและบรรจุกระสอบพร้อมที่จะไปใส่ที่สวนได้เลยครับผมเดี๋ยวเราไปปั่นกันครับ
อีกไม่กี่นาทีต่อมา
โอเคครับเมื่อพอเข้าเครื่องปั่นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะไอ้ตรงที่ว่ามันยังไม่แตกมันก็จะลอยขึ้นมาส่วนที่แตกแล้วเนี่ยละเอียดแล้วก็อยู่ด้านล่างนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาใส่ถุงกันเลย หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเป็นผง ไม่มีก้อนนะครับ เวลาใส่เราก็จะง่าย เมื่อปั่นเสร็จแล้วนะครับก็จะได้แบบนี้นะ ผงไม่มีก้อนนะครับก็นำไปใส่ได้ง่ายโอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการทำปุ๋ยหมักฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งเลยครับถ้ามีอะไรดีๆก็จะนำมาลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้คลิปหน้าก็เจอกันใหม่สวัสดีครับ